พระฤหัสบดีเป็นพวกขายความรู้ความสามารถ พระฤหัสบดีเป็นพวกที่จะฝ่าฟันวิกฤตทางด้านการเงินการทองได้ด้วยการใช้เขาเรียกบุญเก่าแล้วจริงๆแล้วบุญเก่าเนี่ยมันจะประกอบด้วยความรู้เก่าที่สะสมมาข้ามภพข้ามชาติก็แล้วแต่แต่เราพูดถึงแค่ภพชาตินี้ก็ได้พระฤหัสบดีนะถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยเคยมีประสบการณ์ใดๆก็แล้วแต่ในการที่จะไปทำมาหากินในการที่จะเอาความรู้ที่บางทีนะมันเป็นความรู้ที่มันอยู่กับวงตระกูลเรา บางทีเป็นความรู้ที่เราไปลองผิดลองถูกมาตั้งแต่สมัยเด็กจนโตมา บางที ในสภาวะที่เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะไม่รู้จะทำอะไรลองนะลองไปเขาเรียกปัดฝุ่นนะ เอาของเอาความรู้เอาสิ่งที่เราไม่คิดเลยว่ามันจะ เอามาทำเงินได้อะ บางทีนะพระฤหัสบดีถูกโฉลกกับองค์ความรู้ที่มีมาแต่ดั้งเดิมบางคนก็เป็นเขาเรียกภูมิปัญญาชาวบ้านของที่อยู่ใน พื้นถิ่นของเรา หรือศาสตร์วิชานะที่มันมีหลายแขนงแล้วเนาะที่ ครูบาอาจารย์หรือว่า คนรุ่นแต่เก่าก่อนเขาทิ้งไว้ให้เรา คือพระฤหัสบดีเนี่ย เหมาะกับการสืบสานสิ่งนั้น นะถ้าเมื่อก่อนเขาจะมีอะไรนะ การส่งเสริม นะผลิตภัณฑ์ของชาวบ้าน ตอนนี้ในบางครั้งเนี่ยเราลองเอา สิ่งที่ใกล้ตัวเอามาทำเป็นธุรกิจการงานการเงินลองเอา สิ่งที่เราคิดว่ามันอาจจะมีมูลค่าหรือเปล่าไม่รู้ ลองเอาไปทำเป็นธุรกิจลองไปขายดูเชื่อหรือไม่ว่าในโลกของเรานั้นเนี่ยมันมีคนทดสอบทดลองหลายครั้งว่าทุกสิ่งในโลกขายได้หมดเลยนะ แต่เราอ่ะไม่รู้หรือไม่คุ้นหรือบางทีเราไม่เคยทดลองหลักฐานคือในบางครั้งหลายๆครั้งนะเราจะเห็นว่ามีคนเนี่ย เอาของประหลาดประหลาดมาขายเรายังไม่คิดจะซื้อแต่ปรากฏว่าเขาฮิตกันทั่วโลกเลยก็มีนะเราลองดูมันจะปรากฏการณ์อย่างนี้ซึ่งพระฤหัสบดีอ่ะลองเอาสิ่งแบบนี้ไปลองทำลองคิดบางคนรับมาขายบางคนเป็นตัวแทนบางคนก็แค่ไปเป็นนายหน้าเขาอะไรก็แล้วแต่นะมันมีวิธีการสารพัดลองไปดูแต่มันรู้ว่าเป็นสิ่งที่ถูกโฉลกกับเราพระฤหัสบดีเนี่ยถ้าหากว่า สะสมความรู้ไปมากๆจะไปสอนคนก็ได้นะ เป็นเหมือนกับ คุณสมบัติส่วนตัวที่พระฤหัสบดีทำได้ดีมากกว่าวันอื่น การเป็นคนที่สอนคนอื่นทำอะไรบางอย่างมันเหมือนแบบถูกโฉลกเกิดมาเพื่อการนั้น <laughs> ทีนี้คนเป็นพระฤหัสบดีเนี่ยสิ่งที่ต้องคอย เตือนตนเองแล้วก็ลดลงก็คือความมีทิฏฐิว่าอันเนี้ยดีแล้วถูกแล้วเราจะไม่ปรับไม่แก้อันนี้มันจะทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าไปได้ช้าแต่ถ้าเราอยากไปได้เร็วอยากให้ชีวิตของเรามัน ค่อนข้างที่จะ รู้สึกเป็นอิสระมากขึ้นการอิสระมากขึ้นนะพระฤหัสบดีนะ มันอาจจะ ใช้พื้นฐานที่เราชอบสะสมความรู้ดีอันนั้นน่ะทำอยู่แล้ว แต่เป็นการอิสระมากขึ้นข้อหนึ่ง ทุกๆคนคงรู้แหละ การมี ทรัพย์สิน นะที่มากพอที่เราอยากไปทำสิ่งที่เราอยากทำจริงๆดังนั้นเราก็ต้องไปมุ่งเน้นว่าในช่วงที่เราอ่ะกำลังไต่เต้าสร้างเนื้อสร้างตัวใช่ไหมขึ้นไปเพื่อให้ชีวิตเนี่ย ได้ไปถึงจุดที่มีเงินมีทองมากพอที่จะทำสิ่งที่เราอยากทำได้จริงๆอ่ะบางคนอยากไปอยู่สงบสงบ จะปฏิบัติธรรมจะ สร้างกุศลจะช่วยเหลือคนหรือแม้แต่ไม่รู้ละเราจะไปเดินทางท่องเที่ยวไปหาอะไรที่มันมีความสุขอยู่คนเดียวทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องใช้เงินใช้ทองนะพระฤหัสบดีนะคำแนะนำของอาจารย์คือในช่วงนี้ที่ยังไม่ถึงเวลานั้นน่ะเราอ่ะ ลดวางการที่เราจะเหมือนกับเอาแต่ของตัวเองใช่ป่ะเราลองฟังคนอื่นเปิดรับคนอื่นเพราะว่าสิ่งที่เราเปิดรับนั้นน่ะมันจะนำพามานะซึ่งความสำเร็จพอเราทำอะไรโดนใจคนอื่นมันก็จะสำเร็จแล้วก็ได้เป็นผลตอบแทนเข้ามาแล้วถึงจุดนั้นเราต้องไปทำสิ่งที่เราต้องการทำจริงๆในช่วงนี้เป็นช่วงที่กู้วิกฤตนะใช้แผนที่อาจารย์ แนะนำไปลองเอาไปปรับไปเปลี่ยนดูนะใช้ความรู้เป็นองค์ประกอบนะเปิดรับฟังคนอื่นมากขึ้นนะแล้วก็สามารถที่จะเก็บเงินเก็บทองได้นั้นนะใครที่อยากเก็บเงินเก็บทองโดยเฉพาะยิ่งอยากจะปลดหนี้ปลดสินให้บูชาพระเศรษฐีนวโกฏหน้าตาอย่างนี้นะพระเศรษฐีนวโกฏนั้นสร้างขึ้นมาตั้งแต่โบราณนะเพื่อสภาวะข้าวยากหมากแพงให้ประชาชนนะได้มีเงินมีทองนะพอเราบูชาไปแล้วพกใกล้ๆตัวนะอธิษฐานจิตนะขอให้ปลดหนี้ปลดสินเท่าไหร่ขอให้มีเงินมาสร้างเนื้อสร้างตัวเท่าไหร่ขอให้สำเร็จทุกประการเฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้อาจารย์จะให้บูชาขอให้สำเร็จทุกคน